คำว่ารักแม้เคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก เธอไม่รักเธอก็แค่ปล่อย ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องแม่ย่านางนะครับผมเป็นละครเก่านะของทางช่อง7สีนะครับซึ่งเคยทำไว้นะครับผมออกอากาศเป็นละครเย็นนะแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยกระแสตอบรับในยุคนั้นดีมากๆเลยผมจำได้ว่าตอนเด็กนะครับผมดูเรื่องนี้แหละคลับคล้ายคลับคลาคือจำได้ว่ามันมีฉากอะไรบ้างแต่ว่าเนื้อเรื่องรวมๆเนี่ยจำไม่ได้หรอกนะครับผมเรื่องนี้นะครับผมเคยถูกสร้างเป็นภาพยนตร์มาก่อนนะครับเนื้อเรื่องของภาพยนตร์น่ะนางเอกนะครับผมจะไม่ได้เป็นฝาแฝดกันนะครับผมเป็นเจ้าหญิงของเมืองเมืองหนึ่งแต่ตายไปแล้วก็ไปเป็นแม่ย่านางประจำเรือนะครับพระเอกในชาติที่แล้วเนี่ยเป็นทหารเป็นคู่รักกับเจ้าหญิงแต่โดนกีดกันตอนหลังถูกฆ่าตายนะครับตอนหลังเนี่ยก็มาเกิดเป็นเด็กวัดจนๆกำพร้าพ่อกับแม่ตอนจบก็ถูกฆ่าตายเหมือนในชาติก่อนอันนี้คือในเวอร์ชันภาพยนตร์นะครับผมพระเอกก็คือมิตรชัยบัญชานะครับประกบคู่กับพิสมัยวิไลศักดิ์นะครับส่วนละครนะครับผมที่เคยออกอากาศทางช่อง7สีเนี่ยเป็นละครเย็นเนี่ยก็คือออกอากาศเมื่อประมาณเกือบ20 ปีแล้วนะประมาณ 18 ปีได้นะครับนางเอกเนี่ยเป็นฝาแฝดกันนะครับผมแฝดคนพี่เป็นราชินีของเมืองเมืองหนึ่งนะครับแต่ว่าจมน้ำตายตอนที่เมืองถล่มนะครับแล้วก็วิญญาณเนี่ยไปสถิตอยู่ในรูปปั้นแม่ย่านางนะครับส่วนแฝดคนน้องเนี่ยมาเกิดใหม่นะเป็นลูกสาวของนายพลทหารเรือเป็นนักโบราณคดีนะครับส่วนตัวพระเอกนะครับผมในชาติที่แล้วเนี่ยเป็นญาติห่างๆกับนางเอกและพี่สาวฝาแฝดนะครับคือในชาติก่อนเนี่ยเป็นญาติห่างๆกันนะครับผมจมน้ำตายพร้อมกับนางเอกนะตอนหลังก็มาเกิดใหม่เป็นทหารเรือนะครับแล้วก็ได้มาพบรักกันนะเท่าที่จำได้รู้สึกว่าดวงวิญญาณที่สิงอยู่ในรูปปั้นนะเขาก็เหมือนแบบว่าหึงหวงนะครับผมแล้วก็คอยหึงหวงตัวพระเอกกับนางเอกที่แบบชาติปัจจุบันเนี่ยมารักกันแล้วก็คอยปกปักรักษานะครับผมพวกคนที่พยายามที่จะเอาสมบัติใต้น้ำอะไรอย่างนี้นะฮะก็เป็นเรื่องราวประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับผมว่าปัจจุบันเนี่ยเขาเนี่ยเอามารีเมคกันแล้วนะครับผมในเวอร์ชั่นใหม่เนี่ยเขาใช้ชื่อว่าสางนางพรายนะครับผมเปลี่ยนชื่อใหม่นะแต่ว่าก็คือเอาเนื้อเรื่องเก่าเนี่ยมาทำนะครับผมผู้กำกับนะครับผมผู้สร้างก็คือพี่เออิสรานะครับเห็นหน้านักแสดงกันไปแล้วนะครับผมคุ้นๆไหมคือนักแสดงเก่าจากทางช่อง7สีนะครับผมทั้งนั้นเลยนะครับผมแล้วก็มีพระเอกจากทางช่อง3มาด้วยเราไปดูกันดีกว่าว่าใครเล่นเดี๋ยวไปอ่านเลยดีกว่านะครับผมเครดิตนะครับผมจากเว็บไทยรัฐนะฮะแล้วก็หลังจากอ่านข่าวจบเดี๋ยวผมจะอ่านเรื่องย่อให้ทุกคนได้ฟังด้วยนะครับผมดร.องอาจสิงห์ลำพองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่สถานีโทรทัศน์ช่อง8ร่วมด้วยผู้จัดลูกหม้อเอ๊ะอิสราสายสนั่นถือฤกษ์ดีทำพิธีบวงสรวงละครพีเรียดฟอร์มยักษ์สางนางพรายหรือแม่ย่านางนำแสดงโดยก๊อฟอนุวัฒน์จักรจันทร์อคับสิริน้ำหวานกัญญาพรอั๋นวิทยา ซึ่งเป็นที่น่าจับตามอง เพราะเป็นการร่วมงานกับทางช่อง 8 เป็นครั้งแรก งานนี้ทั้ง 4 คนมาในชุดไทย สมัยอยุธยาตอนต้นแบบเต็มยศ แต่วันนี้สุดพิเศษ โดยน้ำหวานซึ่งรับบทเป็นผีแม่ย่านาง ได้รับขอขมาแม่ย่านาง ก่อนเริ่มพิธีบวงสรวง เพื่อการบอกกล่าวให้ถูกต้อง และเพื่อความเป็นสิริมงคล รวมถึงให้ถ่ายทำเป็นที่ราบรื่น ซึ่งความอ่อนช้อยงดงามในทุกท่วงท่ากิริยา การร่ายรำ พร้อมเสริมทัพนักแสดงมากฝีมือเพียบอย่างอาทิเช่น พ่อรองเขามูลคดี เชนณัฐวัฒน์ ราดาอาสยาม เบนซ์พิสิพร ภูมิภูริพัฒน์ รูรูอาสยาม แอร์พันธิรา ธงธงมกจก บุญโทนคนหนุ่ม เขาทรายกาแล็กซี่ ต่อเรืองฤทธิ์ ถือว่าเป็นละครพีเรียดแห่งปีอีกเรื่องที่แฟนๆ น่าจับตามอง ด้วยเนื้อเรื่องที่เข้มข้นหลากหลายอรรถรสทั้งดราม่าหลอน สยองขวัญบวกกับนักแสดงมาร่วมงานก็แปลกหน้าสำหรับช่อง 8 ติดตามชมละครสางนางพราย ได้ประมาณช่วงเดือนพฤศจิกายนทางช่อง 8 นะครับ เดือนพฤศจิกายนเนี่ยจะได้ดูกันแล้ว ถือว่าถ่ายทำเร็วมากๆนะครับผมอ่ะเราก็รู้แล้วนะครับผมตอนนี้เนี่ยว่าใครเนี่ยเล่นเป็นใครนะ ซึ่งแน่นอนนะครับจริงๆแล้วในเวอร์ชันช่อง 7 เนี่ยคือเขาจะใช้นักแสดงคนเดียวกัน ซึ่งเล่นเป็นฝาแฝดกันนะครับผมซึ่งก็เปลี่ยนบทมาจากภาพยนตร์อีกทีหนึ่งแล้วคราวนี้เนี่ยเอามาทำใหม่นะครับผมก็เปลี่ยนจากเวอร์ชันช่อง 7 ใหม่ ซึ่งไม่ใช่ใช้ฝาแฝดนะครับผมตัวน้ำหวานนะรับบทเป็นผีแม่ย่านางนะครับซึ่งตัวน้ำหวานน่าจะเป็นคนที่เสียชีวิตแล้วก็มาสิงอยู่ในรูปปั้นนะครับส่วนตัวของจักรจันทร์เนี่ยน่าจะมาเกิดนะครับผมมาเกิดใหม่นะฮะแต่ยังไม่รู้ว่าพระเอกทั้งสองคนนะครับผมก๊อฟอนุวัฒน์นะครับกับอั๋นวิทยาเนี่ยจะมาเกิดใหม่ด้วยไหมทั้งคู่ไหมนะครับเพราะว่าในเวอร์ชันเก่าพระเอกก็คือจะมีคนเดียวแต่ในเวอร์ชันนี้เนี่ยคือมีพระเอกถึง2คนด้วยกันนะครับคือจะมาแย่งชิงนางเอกคนเดียวกันเหรอหรือว่าอีกคนนึงคู่กับผีคือต้องตายไปแล้วก็ไปอยู่คู่กับคนที่เล่นเป็นแม่ย่านางเหรออันนี้เราก็ต้องมาเดาพล็อตกันนะครับผมโอเคนะก็จะเห็นว่านักแสดงนะครับผมหลายๆคนเนี่ยมาจากทางช่อง7ทั้งนั้นนะครับผมมีคุณอั๋นวิทยาเนี่ยที่มาจากทางช่อง3นะครับซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็เป็นนักแสดงอิสระกันทั้งนั้นนะครับ
จะรอคอยถึงวัน ฟ้าดินดับสลายให้พายุ คลื่นลมหอมกระหน่ำห่วงทะเล ห่วงใจ ไม่มีใด
เดี๋ยวเรานะไปอ่านเรื่องย่อนะครับผมกันแบบเต็มๆกันหน่อยละกันนะครับผมเรื่องย่อเรื่องนี้นะครับแม่ย่านางนะถือซะว่าเป็นการย้อนอดีตสำหรับคนที่เคยดูแล้วกันนะครับตัวนางเอกนะครับผมในอดีตชาตินะครับผมเขาชื่อเมธาวลัยนะครับหรือเมที่กลับมาเกิดแล้วเนี่ยชื่อว่าเมนะครับนักโบราณคดีสาวบุตรสาวคนเดียวของพลโทมรุตผบ.แห่งราชนาวีไทยกำลังมีความสนใจที่จะลงไปสำรวจทะเลพร้อมกับเพื่อนๆกลุ่มโบราณคดี แห่งศิลปากร ซึ่งมีหลักฐานบ่งชี้ว่าบริเวณนั้นเป็นบริเวณที่เมืองโบราณจมอยู่ จากการพบหลักฐานในการเริ่มสำรวจ เมย์ได้ยินเสียงปริศนาผู้หญิงร้องไห้จากท้องทะเลอย่างไร้ต้นตอของเสียงประหลาดนั้น ทีมนักโบราณคดีจึงขอความช่วยเหลือจากหน่วยมนุษย์กบที่ขึ้นชื่อว่าเป็นหน่วยที่ดำน้ำเก่งที่สุดในราชนาวีไทย เมธาวลัยไม่พอใจกับความล่าช้าของการสำรวจ จึงมีความคิดที่จะดำลงไปสำรวจด้วยตัวเอง จึงได้อ้อนขอพ่อให้หาคนฝึกดำน้ำให้พลโทมรุตจึงตัดสินใจมอบหมายหน้าที่นี้ให้แก่ผู้กองประสูติหัวหน้าหน่วยมนุษย์กบที่ขึ้นชื่อว่าเป็นหน่วยที่ดำน้ำเก่งที่สุดของราชนาวีไทย โดยความไม่เต็มใจของผู้กองประสูติเพราะความเข้มงวดในภารกิจครั้งนี้ทำให้ผู้กองและเมย์มีเรื่องขัดแย้งกันณบริเวณหมู่บ้านชาวประมง มีการตายของนักดำน้ำพื้นบ้าน ผู้มีอาชีพหาสมบัติใต้ทะเล ตายด้วยลักษณะประหลาดเลือดหมดตัว ชาวบ้านก็ได้ล่ำลือกันว่าเกิดจากอาถรรพ์ภูตพรายใต้ทะเล และนับวันก็เริ่มมีคนตายด้วยลักษณะอาการเดียวกันเพิ่มขึ้นอย่างไร้สาเหตุการตาย เมธาวลัยมักได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ที่เป็นปริศนาบ่อยครั้ง เช่นเดียวกับผู้กอง หญิงสาวรู้สึกกลัวและอกสั่นขวัญแขวนเป็นอย่างยิ่ง นับวันยิ่งมีคนตายจากการหาสมบัติมากยิ่งขึ้น หากความสงสัยกระตุ้นความอยากรู้ของเมธาวลัย จนชนะความกลัวและมีความคิดที่จะดำลงไปหาความจริงด้วยตัวคนเดียว แต่มีหรือที่ผู้กองจะยอมให้ทำเช่นนั้น ผู้กองจึงตัดสินใจพาเมดำน้ำลงไป แต่ในขณะนั้นเกิดพายุขึ้น นอกจากการติดเกาะของคนทั้งคู่ ก็ไม่มีเหตุการณ์ที่เลวร้ายอะไรที่เกิดขึ้นอีก ต่อมากลุ่มนักโบราณคดีได้ค้นพบซากเรือเก่า และนำมาเก็บไว้ชั่วคราวบนฝั่ง ก็ยิ่งมีเสียงเล่าลือถึงอาถรรพ์ต่างๆ นานาของชาวบ้านร้านตลาด ถึงอาถรรพ์ของแม่ย่านางผู้ปกปักรักษาซากเรือโบราณลำนี้ เมธาวลัยไม่สบายใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ผู้กองจึงได้มีความคิดที่จะพาเมธาวลัยหาความสงบในวัดและวัดเก่าแห่งนั้น ทั้งคู่ได้พบกับซากโบราณของกำแพงเมือง นับวันเมธาวลัยยิ่งมีความฝันประหลาดเกี่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่งที่หน้าตาไม่ผิดเพี้ยนจากตนเอง และแนะนำชื่อตัวเองว่าเมธาวดี พร้อมทั้งบอกถึงคำสาปของเมืองโบราณเมืองนี้ ซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับเมธาวลัย และผู้กองประสูติทั้งสองจะแก้ไขกรรมที่ผูกกันไว้ตั้งแต่ชาติปางก่อนได้อย่างไร มาช่วยกันลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะครับ อันนี้ผมอ่านจากเรื่องย่อไปเป๊ะนะ ถ้าเนื้อหาตรงไหนผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมอ่ะตอนนี้เราก็รู้แล้วนะครับผมว่าคนที่เป็นดวงวิญญาณนั่นก็คือเมธาวดีนะครับ ซึ่งคนที่รับบทก็คือน้ำหวานนั่นเอง ส่วนเมธาวลัยนะครับผมผู้ที่มาเกิดเป็นเมณปัจจุบันชาติเนี่ยก็คือจักรจันทร์คำสิรินะครับ ส่วนผู้กองประสูตินะครับผมเรายังไม่รู้ว่าพระเอกคนไหนนะฮะอาจจะเป็น ถ้าให้ผมเดานะครับผมอาจจะเป็นก๊อฟอนุวัฒน์นะเพราะว่าก๊อฟอนุวัฒน์เนี่ยยืนข้างจักรจันทร์อคัมศิรินะครับอาจจะคู่กันนะครับผมส่วนอั๋นเนี่ยอาจจะเป็นตัวนักแสดงอีกคนหนึ่งที่เข้ามามีบทบาทซึ่งอาจจะเป็นบทเสริมหรือไม่อั๋นเนี่ยอาจจะเล่นเป็นผู้กองก็ได้อันนี้ต้องเดากันซึ่งไม่รู้เลยว่าใครจะเล่นเป็นใครนะครับแต่ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่น่าติดตามนะแต่ว่าคือเล่นช่อง8นะครับผมหลายๆคนก็อาจจะแบบว่าไม่ใช่แฟนละครช่อง8แต่ก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับผมถือว่าเป็นการหยิบยกนักแสดงมาได้แบบว่าน่าติดตามกันอย่างมากๆนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องแม่ย่านางนะครับผมอ่ะโอเคครับขอบคุณทุกคนมากนะครับผมที่เข้ามารับชมรับฟังถ้าเนื้อหาตรงไหนนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
เอ่ยที่เคยวาดหวังไว้ เพิ่งรู้ซึ้งแก่ใจแท้จริง